Make you strong man.
เอาละนะครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่ผม Deity Hub นะครับก็นี่ครับผมจะมารีวิวนะครับสคริปต์ King Legacy นะครับผมของค่าย Deity Hub นั่นเองนะครับก็โอเคสำหรับฟังก์ชันนะครับก็บอกเลยว่าแน่นมากนะครับคือแบบว่า เยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับผมมี auto ทุกอย่างเลยนะครับก็ตั้งแต่ auto farm level เนี่ยนะครับยัน auto หาของนะครับผมทุกอย่างที่มีในเกมเลยนะครับก็โอเคอย่างแรกนะครับผมจะมารีวิวนะครับหน้าของหมวดเมนู main ก่อนนะครับผมสำหรับคนที่จะทำการฟาร์มเลเวลนะครับดังนั้นผมให้เราทำการเนี่ยมาที่ฝั่งของ setting ครับผมทำการตั้งค่าพวก โหมดในการฟาร์มนะครับแล้วก็ปรับระยะในการตีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะมีพวก auto blue zone ครับสามารถจะเปิดได้เลยครับแล้วก็ auto เคนนะครับผมคือเราสามารถจะเปิดโดยที่เราไม่มีก็ได้นะครับอันนี้นะครับผมนะคือสามารถเปิดได้เลยแล้วก็ select weapon ครับผมก็จะเป็นการเลือกอาวุธในการใช้งานนะครับว่าเวลาเราฟาร์มเนี่ยเราจะใช้อาวุธอันไหนนะครับในการฟาร์มนะครับก็ จะได้เป็น combat แล้วกันนะครับโอเค แล้วก็ครับผมสคริปต์นี้นะครับราคาอยู่ที่150 บาทนะครับสามารถซื้อได้ในเว็บไซต์ของ deityhub.store นั่นเองนะครับก็โอเค ผมจะทำการสาธิตนะครับวิธีการฟาร์มนะครับก็ทำการกดเปิด Auto Farm Level ได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับไม่ทำการมาตีอะไรแบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าตีไม่โดนนะครับให้เราปรับ distance นะครับผมก็วิธีการปรับ distance นะครับให้เราทำการ กดปิด Auto Farm ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ นี่มันตีเข้าป่าวะ น่าจะไม่เข้าแหละนะครับทำการนะครับปรับ ตรงนี้นะครับผม distance นะครับปรับเป็นสักประมาณ4หรือก็ไม่ก็3ประมาณนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ทำการกด Auto Farm ได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับผม ไม่จะทำการว้ามาตีมอนให้เราแล้วนะครับก็โอเคประมาณนี้เลยเนาะนะครับ แล้วก็รอมันฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคแต่ใครที่ lag ก็ปิด auto เคนก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะโอเคนะครับผมแล้วก็ปล่อยมันฟาร์มไปนะครับสักพักหนึ่งนะ โอเค นะครับโอเค แล้วก็ปล่อยมันตีไปนะครับ นะครับผมโอเค ก็ต่อไปนะครับผมถัดจาก Auto Farm Level นะครับจะเป็น Auto Second World นะครับก็คือ Auto ไปโลก2นั่นเองนะครับผมซึ่ง ไอ้เจ้าอันนี้นะครับผมมันจะเป็นการพาเราเนี่ยนะครับไปโลก2อัตโนมัตินั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่ทำไก่ตันอะไรพวกนี้ครับก็สามารถใช้งานเจ้าฟังก์ชันนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เป็น Redeem All Code นะครับก็จะเป็น บวกเงินนะครับบวก gem แล้วก็ Restat ด้วยประมาณนี้นะครับก็โอเคนะต่อไปจะเป็น Auto Farm Boss นะครับก็คือเลือกบอสแล้วก็กด Auto Farm ได้เลยนะครับปกตินะครับผมสามารถใช้ควบคู่กับ Setting อันนี้ได้นั่นเองนะครับโอเค ส่วนของ Sea Monster กับ Ghost Ship เนี่ยนะครับจะเป็นฝั่งของโลก2นะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะไปเป็น Auto Skill นะครับ Auto Skill เนี่ยผมสามารถใช้ควบคู่กับ เวลาจะฟาร์มโดยการใช้ผลปีศาจประมาณนี้นะครับสามารถใช้ควบคู่กับ Auto Skill ได้นะครับโอเค Magic ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นพวกฟังก์ชัน Automatic ต่างๆนะครับผมจะมีพวกหาของแต่งนะครับพวก ทำดาบอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมแล้วก็ player ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมจะเป็น aimbot player นะครับผมสำหรับคนที่จะใช้แบบว่า PvP นะครับแล้วก็ อันนี้คือสามารถเลือก player ได้นะครับว่าเราจะทำอะไร player คนนั้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะ blink player ได้ด้วยนะครับผมนะแต่ว่าต้องการใช้ดาบ นะครับผมถึงจะทำการ blink ได้นั่นเองนะครับก็โอเคจะมีพวก spectate นะครับก็คือการมองว่าผู้เล่นคนนั้นน่ะอยู่ทำอะไรอยู่นะครับแล้วก็อยู่ส่วนไหนนะครับแล้วก็จะเป็นของ teleport to player นะครับก็คือ warp มาหา player คนนั้นนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับผมโอเคต่อไปก็จะเป็น find player นะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นการแบบว่า warp มานะครับแล้วก็ตีนะครับผมสามารถ ใช้กับ setting ตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น no disable camera shaker นะครับสำหรับคนที่เล่นเกมนี้นะครับผมก็จะรู้อยู่ว่า มัน เวลาเราทำอะไรอย่างเนี้ยพอปล่อย skill แรงๆนะครับจอมันจะสั่นประมาณสักนิดหนึ่งนะครับประมาณนี้ ครับผมถ้าเกิดว่าเราปิดไปเนี่ยนะครับจอจะไม่สั่นนะครับทำให้เรา smooth มากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ดูลื่นนั่นเองนะครับต่อไปจะเป็น remove skill effect นะครับผมถ้าเกิดว่า มีการปล่อยเอฟเฟกต์แบบว่าเยอะเกินไปประมาณนี้นะครับผมมันจะทำการ remove effect ให้เรานะครับแบบว่าทำให้คอมเราเนี่ยไม่ lag แล้วก็ ลื่นตานั่นแหละนะครับสำหรับคนเปิดไก่ตันนะครับมันจะไม่ได้แดก CPU นะประมาณนี้นะครับเช่นในเคสเนี่ยมันใช้ skill ใช่ปะผมกดลบเอฟเฟกต์ปุ๊บนะครับมันก็จะหายไปเอาไอ้เหี้ย ประมาณนี้นะครับผมต่อไปจะเป็น dash no cooldown นะครับก็คือเราจะทำการแบบว่ากด Q ใช่ปะในการ dash เนี่ยสามารถ dash แบบว่าแบบนี้ได้เลยนะครับแบบ no cooldown นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็จะเป็น water no damage นะครับสำหรับคนที่ใช้ผลปีศาจนะครับผมสามารถที่จะใช้ water no damage นะครับผมในการแบบว่า แบบว่าลงน้ำแล้วก็ไม่เสียเลือดได้นั่นเองนะครับโอเคแล้วก็จะเป็น infinity กระโปะนะครับก็คือว่าเก็บผลได้ไม่จำกัดนั่นเองนะครับโอเค แล้วก็จะเป็น ability unlock นะครับก็คือการ unlock ต่างๆนะพวกโซลูพวกอะไรพวกนี้นะครับเช่นเนี่ยผลเกิดใช่ปะก็จะบอกว่าผลเกิดตรงไหนนะครับประมาณนี้เลยนะครับนะ ส่วนผมจะไปหาผลใช่ปะก็ว้าไปปุ๊บนะครับถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจ วิ่งไปอย่างนี้นะครับไปที่ฟังก์ชันของ อันไหนวะ หาแป๊บ นะครับผมท่าน MSC นะครับกด Blink Fruit ได้เลยนะครับผมมันก็จะทำการดึงผลมาในตัวเราให้อัตโนมัตินั่นเองเลยนะครับก็ ประมาณนี้นะครับโอเค แล้วก็จะมีพวก aimbot โอเคประมาณนี้นะครับก็ปล่อยไปนะครับ เดี๋ยวผมแดกผลมาแล้วนะครับจะได้ดูว่า no damage เป็นไงนะครับ ถ้าเกิดว่าลงน้ำใช่ปะปุ๊บแล้วก็จะเสียเลือดนะครับผม ทำไมกูไม่เสียวะอ๋อเราได้รีมูฟไปแล้วนะครับโอเคใช่ไหมมันนะครับผมอันนี้คือรีมูฟไปแล้ว ต่อไปจะเป็น travel นะครับผม travel ก็จะเป็นพวกฟังก์ชันในการวาร์ปหรือว่าพาไปจุดต่างๆของเกมนะครับจะไปวาร์ปไปเกาะนู้นเกาะนี้ ไปล็อบบี้นะครับไป shape shift ไปอะไรเนี่ย Soldier Island ประมาณนี้นะครับผมสามารถวาร์ปมาได้นะครับผมแล้วก็ Teleport to New World นะครับอันนี้คือสำหรับคนที่ขี้เกียจไปรถ2เองนะครับผมนะก็กดเปิดปุ๊บแล้วก็ไปได้เลยนะครับโอเคต่อไปจะเป็น Auto Dungeon นะครับ Auto Dungeon ตัวนี้นะครับผมนะต้องใช้คู่กับ เจ้าสคริปต์ไม่สิใช้กับผลในนี้เท่านั้นนะครับ ผลแก๊สนะครับผมมันจะเป็นการ Infinity Skill นะครับ แล้วก็ auto แบบว่าตีบอสเท่านั้นเองนะครับลงนั้นเองประมาณนี้นะครับผม สามารถจะเลือกได้ว่าจะเป็นผลอะไรนะครับ จะมี 2 ผลก็คือแก๊สกับ snow นะครับผมแนะนำเป็นแก๊สมากกว่านะครับ แล้วก็กด auto dungeon ได้เลยนะครับนะตัวนี้จะเป็นการเลือกโหมดนะครับว่าจะเลือกเป็นโหมดดันของอะไรนะครับ ประมาณนี้โอเค ต่อไปจะเป็นส่วนของฟังก์ชันอื่นๆนะครับผมก็จะมีพวก FPS นะครับผมอันนี้คือ white screen ครับสำหรับคนที่เปิดแก๊สตันจะรู้ดีนะครับ white screen เนี่ยมันช่วยอะไรนะครับ มันช่วยให้ CPU ของเราเนี่ยนะครับผมนะทำงานน้อยลงนั่นเองนะครับผมทั้งการ์ดจอนะครับทั้ง CPU ประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็น EXP นะครับผม EXP ต่างๆนะครับ พวก Player เนี่ยพวกผลประมาณนี้นะครับผลเกิดไหมผลไม่เกิดนะครับโอเคพวก Player พวกผลนะครับ พวก c m u n t e r พวก Ghost Ship อันนี้จะอยู่ในฟังก์ชันของโลก2นะครับแล้วก็จะเป็น Fast Mode นะครับคืออะไรนะครับ The Flash Mode คืออะไรนะครับโอเค ผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่า The Flash Mode คืออะไรนะครับ ถ้าเกิดนะครับว่าเราตีธรรมดาใช่ปะสังเกตนะอันนี้คือเวลาตีธรรมดานะครับ มันก็จะความเร็วจะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทำการเปิด The Flash Mode เนี่ยนะครับผม มันจะตีเร็วประมาณนี้นั่นเองครับ คือแบบว่าทุกอย่างจะเร็วทุกอย่างเลยนะครับแบบนี้นะครับทั้ง skill ทั้งพวกเฮียพวกนี้นะครับ ก็จะนั่นแหละนะครับ ผมจะไวตามนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเป็นหมวดของ Devil Fruit นะครับ ก็คือ ผลต่างๆนะครับ ผมจะมีทั้ง Devil Fruit Sniper อันนี้คืออะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าผลเนี้ย มันขายอยู่ในสต็อกอันเนี้ยนะครับผม ถ้าเกิดผลเนี้ยมันขายอยู่นะครับ มันก็จะทำการกดซื้อให้เรานะครับ ถ้าเกิดเราเปิดนี้ค้างไว้นะครับต่อไปจะเป็นหมวดหมู่ของ Select Fruit นะครับผมอันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าผลไหนเนี่ยมันเข้าตัวนะครับ มันก็จะทำการนั่นแหละที่เราติ๊กเอาไว้นะครับสมมุติว่า ผมติ๊ก Quake ไว้นะผลสั่นนะครับ แล้วเกิด Blink Fruit กด Eat เอาไว้เนี่ยนะครับผมถ้าเกิดว่าผลสั่นเนี่ยมันเด้งเข้าตัวผมนะครับ มันก็จะทำการกินผลเนี่ยผลสั่นเนี่ยนะครับ ให้เราแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ก็โอเค ต่อไปจะเป็นส่วนของ accept decline นะครับ อันนี้สำหรับคนที่ AFK ไว้นานแล้วเกิดว่ามีคนเชิญตี้มาเนี่ยประมาณนี้นะครับผมมันจะทำการ กดปุ่มพวกรับตี้หรือว่ายกเลิกตี้อะไรเนี่ยอัตโนมัติเลยนะครับ แบบกดรัวๆเลยนะครับแล้วก็จะเป็นล็อกต่างๆนะครับ ล็อกพวกนี้คืออะไรนะครับสำหรับคนที่เปิดร้านรับฟาร์มครับผมสามารถได้ใช้ฟังก์ชันนี้นะครับในการล็อกเลเวลได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิด auto farm level แล้วใช่ปะแล้วถ้าเกิดว่ามันถึงเลเวลที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยนะครับผม มันก็จะทำการหยุดฟาร์มให้เรานั่นเองนะครับหรือจะเป็นฟาร์ม gem อะไรพวกนี้นะครับนะ มันก็จะหยุดให้เรานะครับ โอเค ต่อไปจะเป็น modify gas fruit นะครับ อันนี้ก็คือสำหรับคนที่ ต้องการจะใช้ skill ผลแก๊สแบบ infinity นะครับ สามารถที่จะกดเปิดปุ่มนี้ไว้ได้เลยนะครับ แต่ว่าต้องมีผลแก๊สด้วยเท่านั้นนะครับ โอเค แล้วก็จะเป็นส่วนของWebhook นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเวลาฟาร์มเวลใช่ปะมันก็จะเด้งเข้ามาในหน้าต่าง Discord ของเรานะครับมีสาธิตให้ดูนะครับ โดยการขึ้นรูป ก็จะเด้งประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของ Random Fruit นะครับ อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่า ยังไงดีอะเรามีตังค์หรือว่ามี gem พอนะครับในการสุ่มผลนะครับ มันก็จะทำการกดสุ่มให้เราแบบนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับก็คือวาร์ปมาจนจุดสุ่มผลนะครับอันนี้คือผมเวลไม่พอในการสุ่มนะครับต้องการเวล100ก่อนโอเค ก็ประมาณนี้นะครับส่วน setting ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีทั้ง ปรับสีต่างๆนะครับผมแบบว่าสี UI นะครับปรับ setting rejoin แล้วก็ server hop ได้เลยครับประมาณนี้นะครับก็โอเค สำหรับฟังก์ชันก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมก็สามารถซื้อได้ในdeity นะครับผมใช้ deity store นะครับแล้วก็คลิปนี้คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้เจอกันครับบาย